แวบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับอยู่กับผมกึ่ง G-Force นะครับวันนี้เราอยู่กับกล่องใหญ่ขนาดนี้แน่นอนมันเป็นอะไรไปไม่ได้เพื่อนๆเดากันถูกอยู่แล้วนี่ก็คือเตียงนอน ADRO ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ยังกับเตียงนอนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนี่ก็คือฝากระโปรงนะครับของ Toyota GR Supra ชิ้นแรกในประเทศไทยมาถึงแล้วเย้ นี่คือฝากระโปรง พี เพก นะครับที่เราเห็นจากงานเปิดตัวโตเกียวออโต้ซาลอนถูกป่ะครับอันเนี้ยคือชิ้นแรกนะครับและกำลังจะมาติดตั้งบนรถคันเดิมนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Supra คันสีขาวของพี่ต้อมขอบคุณมากๆนะครับอันนี้เราจะมาเติมฝากระโปรงหน้ากันเดี๋ยวเราจะ unbox ไปพร้อมๆกันนี่ผมยังไม่เคยแกะเลยนะครับคือกล่องอ่ะมาไซส์ขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมกับเพื่อนๆกันปะ เราเริ่มจาก เอานี่ออกก่อนอึบอึบอึบมา กล่องอ่ะกล่องสวยมากอ่ะกล่องอีกฝั่งหนึ่งอยากให้เพื่อนๆเห็นเขียนว่า not for everybody ชันชัน โหยดูนี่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  นี่ไม่ให้ดูก่อน นี่คือฝาที่มีแค่ฝาเดียวนะครับที่เราขอมาได้เนื่องจาก เราขอลายเซ็นคนคนนี้มาได้คนคนนี้ก็คือคนที่เป็นคนออกแบบ part ADRO ทั้งหมดนะครับที่เราเคยไปสัมภาษณ์นั้นก็คือคุณเดวิสลีนะครับเขาบินมาจากอเมริกามาที่เกาหลีในช่วงที่ฝาใบเนี้ยถูกผลิตเสร็จพอดีนะครับก็เลยขอให้เขาเซ็นมานี่ ADRO Family นะครับโดยเดวิสลีเมื่อวันที่เท่านี้ นี่คือมีใบเดียวในประเทศไทยที่ขอลายเซ็นนี้มาได้ผมขออีกไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาบินกลับไปอเมริกาแล้วนะครับเราได้ฝานี้มาเรามาดูข้างในฝากันก่อนนี่แบบเรียวๆผมไม่เคยเห็น เชี่ย ฝังมาเลย ฝาพีเพก ฝาชาวบ้านไม่ใช่พีเพกนี่ฝา พีเพกพีเพกมาทั้งฝา อลังการโคตรจับไปนะอย่าหล่นนะ เชี่ยสวยว่ะ นะแกะก่อนแกะก่อน คือเราอยากให้เพื่อนๆดูว่าฝาอย่างอื่นที่เคยเห็นคือส่วนใหญ่จะไม่ใช่ พี เพก จะเป็นงานแบบ อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือ พี เพก มาหมดเลยแล้วแบบสวยแบบ อธิบายไม่ถูกสวยโคตรและชิ้นมันใหญ่มากอะใหญ่แบบใหญ่แบบ เฮียอ่ะนี่คือด้านหลังนะด้านหลังคือเขาต้องการโชว์เป็นงานดิบเวลาเราเปิดฝากระโปรงถูกป่ะครับตรงนี้เป็นเคฟล่า เป็นอีกโทนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีเจาะรูมีอะไรซึ่งพวกนี้ยึดมาให้หมดแล้วแล้วมาดูด้านหน้า เฮ้ย ขัดเก็บมาให้หมดแล้วถ้าไม่อยากทำสีก็ใส่ขึ้นแบบนี้ไปเลยก็เห็นเป็นฝาคาร์บอนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะทำสีอยากจะกั้นลายอยากจะกั้นขอบอยากจะติดสติกเกอร์อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่เดี๋ยววันนี้เราจะไป fitting แล้วเราเราจะเอาแบบที่เป็นคาร์บอนแบบนี้ก่อนนะครับใส่บนรถคันนี้กันแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำสีดีไหมจะกั้นขอบตรงไหนนะครับเฮ้ยแม่งสวยมากคือ ตอนผมไปเห็นที่งานที่โตเกียวออโต้ซาลอนอ่ะเขาเปิดขึ้นมาแว็บเดียว แต่ผมไม่ได้ทันสังเกตเรื่อง detail เรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องแบบนี้โลโก้ ADRO ที่ปิมที่แบบปั๊มนูนขึ้นมาเป็นคาร์บอนแบบ เฮ้ยแม่งดูดีมากงานดีมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่บนรถกัน ผมอยากดู fitment อยากดูเรื่องงานขอบเขาเนี่ยมันจะพอดีกับกันชนพอดีอะไรขนาดไหน นี่แหละครับ ก็เป็นฝาคาร์บอนคร่าวๆนะครับของ Supra นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งบนรถกันดีกว่า ครับ โอเค นี่ขอบนี้อ่ะ แบบนี้ให้มันใส่กลับมาที่เดิม แหวนให้มันชนขอบนี้ โอเค อ่ะหลังจากเราได้ mark นะครับ ก็เอาเทปมา กันหัวน็อตเป็นรอย เดี๋ยวเราใส่กลับใส่โฟมแบบนี้ด้วยนะ มันจะได้ไม่ฝามันจะได้ไม่มีรอยอ่ะ คือเรา พบปัญหานะครับ คือคันนี้ใส่ Blow Off เอช เค เอส แต่ว่ามันดันติดนะครับ ด้วยฝากระโปรงที่มันมีรูเนี่ย ไอ้ร่องนี้ที่มันจมลงมาเนี่ยครับ พอเวลาจมลงมาเสร็จปุ๊บ ปิดลงมา มันมาโดนกันกับตัว Blow Off นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปสร้างตัว charge pipe ท่อนใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วเอา Blow Off นี่ไปยัดอยู่ข้างล่างแทนนะครับ เอา Blow Off ไปหลบอยู่ข้างล่างแทน แล้วมันยังไม่ได้ติดแค่ Blow Off เป็นเรื่องเศร้ามากเลยอ่ะ มันติด strut base ด้วย strut base เอช เค ต้องโดนเอาออกนะครับ เพราะว่า strut base เอช เค เนี่ยมันอ้วนกว่า มันกลมนะครับแล้วมันสูง แล้วมันก็กลับมาโขกกันกับบริเวณขอบตรงนี้ของฝาพอดี คือแม่งเศร้ามาก เพราะฉะนั้น เจ้าของรถบอกว่าติดแล้วครับ เปลี่ยนเป็น CPM โอเค ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา fitting CPM นะครับ บนเอ่อ GR Supra คันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวบนปิดฝากระโปรงเรามา test ดูว่า CPM ติดไหม แล้วก็ยังมี เอ พี อาร์ ที่เพื่อนๆเคยเห็นไปแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะต้องมาบากนะครับ มาบากร่องของ เอ พี อาร์ เพื่อให้มัน fitment พอดีกับ CPM เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ มันจะกลายเป็นอลูมิเนียม CPM สองแท่งนี้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะคาดขึ้นมาเขียนว่า CPM แต่ว่าตรงนี้จะกลายเป็นถูกปิดเป็นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ เฮ้ย น่าจะดูดีไม่น้อยเลยเดียว เป็น combination ที่เรายังไม่เคยเห็น เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไป จัดการเปลี่ยน CPM กัน อ้าวลืมนะครับ เล่าให้ฟังก่อน ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ นี่ ผมนะครับไปเอาน็อตมา อันนี้เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ อันนี้น็อตไทเทเนียม เอามายึดตัวขาล็อกฝานะครับ คือให้มันสมกับราคาฝาหน่อยสิวะ ฝางานดีๆแบบนี้ให้เป็นน็อตดำน็อตเหล็กน็อตอะไรไม่ได้ มันต้องเป็นน็อตไทเท นี่ปิดลงมาหน้าตาหล่ออย่างนี้เลย เป๊ะป่ะ หืม อย่างหล่อ สวยมากอะ เฮ้ย fitment ฝั่งนี้ได้ คือผมถือประแจเบอร์สิบสามอยู่เนี่ย คือผมจะมาปรับ fitment กันชนมันนิดนึง สวย โอ้ย สวยงาม อันนี้ต้องเอาขึ้น อันนี้ยังไม่ได้อะ โอเคนะครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วเรา fitment กันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะปิดลงมาให้ gap สองข้างระหว่างกันชนหน้ากับฝากระโปรงเนี่ย อันนี้คือมันเป็นความโรคจิตส่วนตัว ผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่เป๊ะ ผมไม่ปล่อยให้มันผ่านนะครับ อันนี้คือ สบายใจสวยแล้ว ทีนี้เรามาดูงานฝากระโปรงครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนี่คือฝากระโปรงที่เป็น พี เพ็ก ทั้งตัวนะครับของ ADRO สำหรับ GR Supra ตามคอนเซปต์เท่าที่เราเคยคุยกับเขาเนี่ยมันก็คืออย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ นั่นก็คือการทำยังไงก็ได้นะครับให้ฝากระโปรงมันดูลาดลง มันดูเตี้ยลงนะครับตราบใดที่รถสปอร์ตเนี่ยทุกอย่างมันดูลาดลงรถมันก็จะกลายเป็นดูกว้างขึ้นนะครับ มันเป็นคอนเซปต์ของคุณเดวิสเขานะครับ นั่นก็คือทำให้ของเดิมเนี่ยที่เราเห็นของเดิม Supra บนฝากระโปรงเนี่ยตรงเนี้ยจะอุ้มๆโหนกๆถูกไหมครับ ถูกปาดเรียบ เขาบอกว่าอันนี้คือบางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ ซึ่งเฮ้ยเอาจริงๆ มันก็ไม่ผิดที่เขาบอกนะครับมันทำให้รถดูกว้างแบบรถมันดูกว้างขึ้น พอทำให้ทุกอย่างมันเตี้ยลงนะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับ มีรูระบายความร้อนออกได้ พวกนี้รูของจริงทั้งหมดนะครับ แล้วมาดูงานคาร์บอนอยากให้เห็นตรงกลางคือแบบ ทำสีไม่ลง แต่จริงๆ อันนี้คือพอเป็นหน้าดำอ่ะกับรถขาวมันก็อาจจะดูแบบ contrast มันเยอะไปหน่อย เพราะว่าฝากระโปรงหน้ามันค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้คือพี่เจ้าของรถเลือกที่จะทำสีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสีกันก่อนกลับมา แต่อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นงานดิบๆหลังจากแกะกล่องนี่คืองานดิบจริงนะครับ คือเขา finishing มาให้แบบนี้เลย ตรงกลางเนี่ยเป็นลายคาร์บอนที่เป็นผ้าแบบผ้าลายสองจับมาชนกันตรงกลางทั้งหมดแล้ววิ่งเป็นเส้นมายาวแบบ เฮ้ย สวยมากเลยเว้ย ดูดิ สวยป่ะ สวยแบบ แล้วเมื่อกี้ผมได้ลองขับรถอะคือจังหวะที่เราเข้าไปนั่งในรถอะไอ้โหนกตรงฝากระโปรงตรงเนี้ย ไม่แค่อารมณ์เหมือนรถ muscle car เบาๆ เพราะฝาแม่งโหนก ฝามันโหนกขึ้นนะ แต่ข้างๆอะมันลาดลงแล้วแบบ ดูดีมาก ข้างในก็จะเป็น คาร์บอนหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเป็น P-Pex หมดเลย พร้อมกับตรงกลางเนี่ยที่เสริมมาตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรง อยากให้มันเหนียว อยากให้อะไรมันมากกว่าเดิมนะครับ เพราะมันเป็นฝากระโปรง คือผมอ่ะเคยใส่ฝากระโปรงที่ไม่ใช่แบรนด์ พอขับรถเร็วอ่ะ แล้วแม่งแบบเจอลม สองร้อย up ฝาแม่งกระพือ คือฝาแม่งจะบิน แต่ผมเชื่อว่าเนี้ยไม่เป็นนะ เพราะว่าเราดูจากโครงสร้างดูจากขาเขาอะคือมันต่างกันกับฝาฝาจีนฝาอะไรอย่างอื่นนะคือมันต่างกันมากๆอะคือ คือเอาเอาพูดตรงนี้ก็ได้ว่า คือเพื่อนๆหลายๆรถพิมพ์เข้ามาถามกันว่า มีของแต่งรถรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นไหมนะครับ รุ่นอื่นที่ ADRO ไม่ได้ทำผมไม่ได้บอกว่าอันนี้คือ the best นะ ADRO ไม่ได้ดีที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มันมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่ที่มันผลิตของแต่งรถพวกนี้ขึ้นมา ทั้งๆที่แบบบางคนอาจจะอยากได้งานที่มันไม่ต้องเทพเท่านี้ อาจจะเป็นงานจีนงานอันนี้คือผมมาเคยเอามาครับ แต่เอามาแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ได้อะมันไม่ได้ มันไม่ได้กับการที่แบบนั่งปานีตนั่งใส่ให้ตายแล้วสุดท้ายก็แบบทำให้ตายก็ไม่พอดีทำให้ตายก็งานไม่สวยทำให้ตายก็วิ่งแล้วเดี๋ยวมีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วกลายเป็นแบบไอ้ความที่เราอยากจะใส่ใจในรายละเอียดออกมา แล้วสุดท้ายไปใส่ใจกับงานที่แม่งไม่ได้คุณภาพอ่ะแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบเสียดายรถอ่ะถ้างานแบบนั้นออกจากผม ผมไม่ขายเลยดีกว่า ผมจะไม่ปล่อยงานแบบนั้นออกไป คือผมจะไม่มี ผมก็เลยมีตัวเลือกน้อยนะครับ ณ ตอนนี้ผมพยายามหาอยู่นะ ตัวเลือก ตัวเลือกมันก็ยังน้อยอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะพยายามหาในหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ อย่างออกมาให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูงานก่อนว่ามันเหมาะสมกับคำว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ดูกันว่ามันจะมีงานอะไรออกมาอีกนะครับในอนาคตอ่ะมากลับมาที่ฝากระโปรงนะครับ ในฝากระโปรงนี่อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของคุณเดวิสลีนี่คือคนออกแบบนะครับเนี่ยเขาเซ็นมาให้ อันนี้มีแค่ฝาเดียวในประเทศไทยที่เขาเซ็นมานะครับ ทุกอย่าง mounting ขายึดนะครับ ขายึดตัวเส้นสายที่ปัดน้ำฝนคือไม่ต้องทำอะไรแล้ว มาหมดเลยจับขันน็อตสวมแล้วก็fitment โยกซ้ายขวาให้พอดีจับแก้มจับกันชนออกมาคือแบบเสร็จสวยมาก ขออนุญาต ฝาแม่งสวยมาก แต่ที่ผมหงุดหงิดอ่ะเนี่ยผมก็ ADRO นะ แต่ผมก็ยังหงุดหงิดผมหงุดหงิดอะไรผมหงุดหงิดสี่หกอันนี้ครับ หกแท่งเหล็กเนี่ยเดี๋ยวผมหาทางก่อน ผมอาจจะตัดให้มันสั้นลง มันไม่จำเป็นต้องยาวขนาดนี้ลูกป่ะครับเดี๋ยวผมอาจจะลองหาทางตัดให้มันสั้นลง กับอาจจะหาทางทำให้มันกลายเป็นสีดำมันจะไม่ได้เปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วแบบโหขามึงเตะตากว่า Kevlar อีกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันดีอยู่แล้วแต่ดีขึ้นไปอีกได้ ผมว่าผมยังทำให้มันดีกว่านี้อีกได้ เอาแต่ก่อนอื่นเราจะไปเก็บงานพวกเนี้ยเดี๋ยวฝาอันนี้จะต้องถูกส่งไปทำสีนะครับก็ก็จะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็strip ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่เป็นช่องลมเนี่ยกลายเป็นคาร์บอนกลับมาเดี๋ยวสวยขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูกัน แต่ก่อนจะส่งรถไปเดี๋ยวผมขอ fitment กับตัว CPM Chassis Tuning ของ Toyota Supra ก่อนนะครับ แล้วมันก็ยังไม่จบที่ CPM แม่งผมใส่เสร็จนะ เดี๋ยวผมก็ต้องถอด CPM อีกคันนี้มีชุดใหญ่ชุด Cooling นะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามกันได้ใน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปก่อนแล้วกัน ก็แทรกๆไว้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวผมขอ ไปจัดการกับ CPM Tuning ก่อนนะครับทัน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 ชิ้นแรกนะครับพรามนี่ก็คือ CPM Chassis Tuning นะครับ อันนี้เป็น strut brace นะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณห้องเครื่องนะ มันก็จะเป็น สาม ชิ้นนะครับ อลูมิเนียมงานแบบว้าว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 โคตรสวยอะเดี๋ยวเราถอดของเดิมออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมา fitting กัน ก็คือเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ คือเขาจะเน้นไปใน เรื่องของพวกจุดค้ำโครงแต่จะหนักไปทางรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำแทบจะทุกตระกูล อันนี้มันก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันก็คือทำแทบจะทุกตระกูลนะครับ ก็จะมีค้ำโครงค้ำแชสซีค้ำช่วงล่างด้านหน้าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งเขาวิจัยมาแล้ว แล้วหลังจากที่ผมใส่มาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตั้งไปอ่ะคือทุกคนมักจะขับรถกันแบบโหนจิตวิญญาณนักแข่งเข้าสิงชัดๆทุกคนบอกว่ามันรู้สึกครับพี่ว่ารถแบบเวลาความเร็วสูงเวลาโยนเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยคือรถแม่งนิ่งขึ้น stable ขึ้นเวลาสาดโค้งมุมตัวถังมันแบบบิดน้อยลงอะไรเงี้ยที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาเคลมมาก็คือเอ่อเวลาเราขึ้นทางลาดทางชันเวลาไปตามห้างเวลาทำอะไรแล้วรถที่มันตัวถังมันบิดนะครับเสียงออฟออฟแอฟแอฟก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บพลาสติกในรถในห้องในในในห้องโดยสารนะมันก็จะลดลงไปด้วยเพราะว่ามันไปช่วยค้ำให้มันแบบ บิดได้น้อยลงอ่ะมันก็เลยทำให้มันก๊อบแก๊บน้อยลงเออก็เป็นเรื่องดีนะครับเดี๋ยวเราถอดของเดิมกันออกก่อน เขาคือใช้อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นก้อนอลูมิเนียมแบบตันๆทั้งก้อนคือมันก้อนใหญ่นะเว้ยคือแม่งอย่าไปเทียบกับไอ้ที่มันเป็นท่อแป๊บแล้วมาตีขันดิคือมันไม่เหมือนกัน หนึ่งเดียวในโลก เอช เค เอส หัวกักนะครับไปคว่ำอยู่ข้างล่างเพราะว่าไม่งั้นมันติดฝา เราก็เลยเอาลงไปซุกอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับจบด้วยชิ้นกลางนะครับ ก็จะบางกว่าชิ้นข้างนะครับแล้วก็เอาลงตรงนี้ สวยป่ะนี่ยังไม่ได้ขันน็อตนะสวยป่ะโหย หล่อแล้ว CPM นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ยผมไม่ชอบอ่ะผมรู้สึกว่าสีเงินมันจืดจังเลยอ่ะพี่มีสีอื่นหรือเปล่ามันสั่งได้นะครับคือทางเจ้าของเขาบอกว่าเลือกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าต้องจ่าย extra เพิ่มนะครับในการ anodize เราเลือกได้หมดเลยว่าอยากได้สีแบบสีม่วงสีฟ้าสีอะไรเงี้ยคือ anodize ได้ทั้งหมดนะครับก็สามารถ custom ได้เช่นแบบเฮ้ยผมใส่ฝานู่นฝานี่เป็นสีแดงสีน้ำเงินอยากได้ strut brace เป็นสีน้ำเงินตามอะไรเงี้ยได้สั่งได้หมดเลยนะครับเราเป็นตัวแทนโดยตรงจาก CPM นะครับแล้วเราก็มา ขันน็อตกันนะครับหลังจากที่เรา test แล้วว่าฝากระโปรงมันปิดแล้วมันไม่ชน แต่ว่าผมก็ยังเสียเวลากับไอเนี้ยนี่คือโคตรเสียเวลาของผมอ่ะคือไม่มีใครใส่ strut brace นานไปกว่านี้อีกแล้วเพราะว่า ผมนั่งเล็งให้รูแม่งอยู่ตรงกลาง คือคือหงุดหงิดป่ะถ้าใส่เข้าไปแล้วแบบไอ้รูตรงนี้มันใหญ่กว่ารูน็อตถูกป่ะแล้วก็พอมันขยับได้อะแล้วก็กลายเป็นมองมาแล้วแบบมันไม่อยู่ตรง center อะมันแบบเหลื่อมซ้ายเหลื่อมขวาขึ้นหน้าถอยหลังคือมันสามารถเลื่อนได้หมดเลยแบบนี้มันเลื่อนได้แบบนี้อะผมคลายนะ มันเลื่อนได้แบบเนี้ย มันเลื่อนได้แบบเนี้ย มันเลื่อนได้อย่างงี้จะให้ใส่อย่างงี้ก็ใส่ได้ใส่อย่างงี้ก็ใส่ได้ คือมันไม่มีถูกไม่ผิดเลยเว้ยแต่ให้สวยมันต้องอยู่ตรงนี้ดิวะ มันต้องอยู่ตรงนี้ดิ แล้วมันต้องแน่นโดยที่มันอยู่ตรงกลางทั้งตรงนี้ตรงกลางของตรงนี้และตรงกลางของตรงนี้ แม่งถึงจะสวยที่สุดครับ ขอใช้เวลามันก่อนนะเสียเวลามากเลย เป๊ะ อืม นี่เรียบร้อยครับนี่ก็คือเป็น front member brace นะครับก็คือค้ำแพช่วงล่างด้านหน้านะครับให้มันมีความ stiff ขึ้นเวลาเราสาดโค้งเวลาเราเข้าโค้งเร็วๆให้รถมันนิ่งขึ้น stable ขึ้นนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นตรงกลางนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมแผ่นแบบบางๆก็แก๊กก็แก๊กเลยแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นของ CPM นะครับที่จะเป็นแบบค้ำโครงเป็น ซี เอ็น ซี ทั้งตัวเดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่ของเดิมนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมก้องแก๊งแบบนี้เลยแต่นี้นี่ CPM ดูดิสวยป่ะ อันนี้เป็น ซี เอ็น ซี นะครับและนี่คือเฮ้ยอลูมิเนียมก้อนใหญ่เท่านี้นะครับแล้วปาดคือผมไม่แปลกใจทำไมราคาเขาถึงสูงกว่ายี่ห้ออื่นนะครับมันคืออลูมิเนียมทั้งก้อนขึ้นมาทำ
I'm so in love with you. You got me down again.
ชิ้นต่อไปนะครับหลังจากเราใส่ CPM กันเสร็จนะครับชิ้นสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือพวงมาลัยจาก JQ Werks นะครับนี่ก็คือชุดหับพวงมาลัยชุดหับซิ่งนะครับของ JQ Werks Mattress นะครับ มันต่างจากยี่ห้ออื่นเยอะมากด้วยเรื่องของวัสดุนะครับอันนี้คือถ้วยคอพวกนี้ทั้งอย่างเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า คืองาน feeling เวลาที่เราสวมเข้าไปนะอยู่บนรถนะเรากดใช่ป่ะแล้วเราสวมเข้าไปอ่ะ ฟังเสียงดิ ไม่มีโยก ไม่มีคอน ไม่มีแบบงึบงึบงับงับ ไม่มีแบบให้ตัวได้ดูแล้วแบบ ถ้ารถกูพวงมาลัยฟาดขึ้นมาอะไรจะแตกจะหักไหมไม่คืออันนี้คือมันแข็งแรงมากจริงนะครับ สามารถลากฟังก์ชันขึ้นมาเพิ่มนะครับ อันนี้เป็น option เสริมขึ้นมา อันนี้ของ Supra เนาะเราก็จะมีเอ่อ option ที่เวลาเอ่อเสียบทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาเสียบกับปุ่มพวงมาลัยเนี่ยบนปุ่มพวงมาลัยจะสามารถกดปุ่ม สอง ปุ่มนี้เพื่อเลือก หนึ่ง ปุ่มนะครับให้กลายเป็น sport mode ได้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งกดปุ๊บกลายเป็น เอาตัวในเรื่องของเอ่อ traction ออกสำหรับเอาไว้ลงสนามนะครับ ก็จะเป็น shortcut แทนที่เราจะต้องไปแบบกดตรงคอนโซลกลางถูกป่ะครับ อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นมาอยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันแบบเปิดเพลงเลื่อน volume นะครับ เปลี่ยนเพลงขึ้นลงพวกเนี้ย cruise control up down ทีละหนึ่งอะไรพวกเนี้ยของเดิมที่พวงมาลัยเดิมมีมาแบบไหนอันเนี้ยมีครบแอร์เตอร์ทุกอย่างคือใช้งานได้หมดเลยป่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งบน GR Supra คันนี้กัน ถ้าเป็นรถ manual นะครับ มันก็จะไม่มีไม่มี paddle shift นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเวอร์ชันที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราก็จะมี paddle shift ติดมากับตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็น magnetic paddle shift หมดเลย ถ้าได้ลองเข้าเกียร์ paddle shift เขานะ เสียงแม่งแบบดีแบบดีมากๆเว้ยไป เดี๋ยวผมไปใส่บน GR Supra คันนี้กันต่อครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น hub ของ JQ Werks นะครับ จับคู่กับพวงมาลัย OMP Superquadro ภาษาอิตาลีไม่รู้ผมมั่วนะ Superquadro นะครับ ก็จะเป็นทรงแบบโคตร racing ไปเลยนะครับ ก็จะเป็น Quick Release นะครับ ที่ตัวพวงมาลัย ซึ่งมันสามารถกดเข้าไป แล้วแบบ ไม่ขยับ ไม่มีก๊อกแก๊ก ไม่มีงึกงึกงักงักไม่มีเลยนะครับ ก็เนี่ยฟังก์ชันนะครับของเดิมก็จะใช้ได้หมดนะครับ อันนี้คือเปิดเสียง ปิดเสียงนะครับ เลื่อนเพลงนะครับ เลือกโหมดจะเป็นเอ่อเอ่อ เอฟ เอ็ม จะเป็นบลูทูธจะเป็นอะไรครับ อยู่ตรงนี้รับสายโทรศัพท์นะ บวกลบขึ้นลง Cruise Control นะครับ หรือ shortcut กดปุ๊บ หน้าจอกลายเป็นสปอร์ต หรือจะปิด traction อันนี้อันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เนี่ย เอ่อกดเซตเรื่อง Cruise Control กดความเร็วคือทุกอย่างแบบครบใช้ได้แบบเดิม แบบโรงงานแบบเป๊ะๆเลยนี่นะครับ ก็จะเป็น เฮ้ย feeling แม่งดีมากอะไม่น่าเชื่อนะ เป็นพวงมาลัยที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะ Superquadro เหมือนขับรถแข่งเหมือนขับรถแข่งเหมือนอารมณ์ได้เหมือนอารมณ์เล่นเกม หรือแบบ เหมือนรถแข่ง ถ้ายังเป็น full bucket seat ใส่ belt ห้าจุดนะนี่คือนี่คือรถแข่งแล้วนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Supra คันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอารถนะครับ สไลด์ขึ้นยานแม่ไปนะครับ จะไปทำสีฝากระโปรงหน้ากัน กลับมาให้มันดูเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็เหลือช่องของบริเวณที่เป็นสกู๊ปที่เป็นช่องลมเนี่ยให้มันเป็นคาร์บอนอยู่นิดนึงให้เห็นว่าเฮ้ยฝากูอะคาร์บอนนะเว้ยไปแต่เราเสร็จแล้วสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาระบายสีกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือเรามาเอ่อแต่งบริเวณเขี้ยวด้านในที่มันยึดกับตัวตะแกรงนะครับ ให้มันสวยนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเปิดฝาขึ้นมาแล้วเห็นมันเป็นสีเงินนะแม่งดูแบบแม่งดูโดดไปอะอยากให้มันเป็นสีดำนะครับ เราก็เลยรื้อตะแกรงออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมา ทาสีบริเวณที่เป็นขาอลูมิเนียมนะครับ ให้มันสวยขึ้นก่อนอ่ะเราหันไปดูด้านนู้นกันครับ ด้านนู้นคือเราทำเสร็จแล้วนะครับ หรือขยันเนาะเสียเวลาเกิน แต่ว่าไม่เอาเราอยากให้มันสวยนะครับ ผมว่ามันก็ดูสบายตากว่า มองแล้วมันไม่ได้ดูแบบเป๊ะมีสีเงินอะไรเป็นเส้นๆขึ้นมานะครับ ก็ดูกลมกลืนกันไป แล้วนี่เราจะมาให้เพื่อนๆดูกันครับว่าหลังจากทำสีแล้วนั้นนี่ เชโด โคตรหล่อครับ ฝานะครับก็คือมันเป็นหน้าคาร์บอนที่เพื่อนๆเห็นก่อนที่เราจะทำสีกันถูกไหมมันก็จะเป็นรอยชนกันนะซึ่งเรารู้สึกว่าเราลองกั้นหลายแบบและกั้นตรงนี้ทั้งแถบเป็นคาร์บอนอันมันก็จะรู้สึกแม่งเยอะไปนิดนึงอ่ะเราก็เลยอยากให้มันเหลือเนื้อที่ที่เป็นคาร์บอนให้น้อยที่สุดโดยที่ยังเห็นว่าเป็นคาร์บอนอยู่นะครับนั่นก็เลยทำการเว้นนะครับเฉพาะแค่ช่วงที่เป็นร่องหลบเข้าไปเพื่อให้ มันดูน้อยที่สุดแล้วมองเข้ามาดูใกล้ๆแล้วว่าเฮ้ยนี่ร่องอะไรวะเชี่ยฝาคาร์บอนนี่ว่านั่นก็จะเป็นอารมณ์นั้นนะครับผมว่านี่สวยที่สุดแล้ว สวยกว่าตอนที่มันเป็นแถบใหญ่ๆแถบใหญ่ๆดูแบบ ดูอึดอัดไปนิดนึงอ่ะดูอันนี้อันนี้ดูโอเคอันนี้ดูโอเคถ้าเพื่อนๆสนใจ part ADRO นะครับถ้าเป็นฝากระโปรงเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่ Supra นะครับมี เอ็ม สอง นะครับ โคตรสวย เอ็ม สอง ของจริงแม่งสวยมากมี เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับฝาเดียวกันใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ part รอบคันทั้งหลายแหล่ของ ADRO ไม่ว่าจะเป็น ลิ้นหน้าอะไรพวกเนี้ยคือเวอร์ชันแม่งเยอะมากพวก CPM นะครับค้ำโครงก็จะมี Supra ก็มี เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ก็มีนะครับ เอ็ม สอง ก็มี จี อาร์ Yaris มีค้ำใต้เครื่องนะครับมีคุยของแบบเต็มไปหมดนะครับถ้าเป็นแล้วก็พวงมาลัยครับ JQ Werks นะครับกำลังจะออกเวอร์ชั่นที่เป็นของ จี อาร์ Yaris ตัวใหม่นะครับสำหรับ Gen สองเนี่ยติดตามกันได้ในช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่แน่ๆทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Came through dripping Aquafina, I'm sipping fifteen, keep a weapon on me. Blow me bitches, I'm mind my business, that chicken on what it's gonna be. Ay.